ประเทศไทยมีประชากรหลายล้านคนนะครับที่ไม่มีสวัสดิการใดๆในชีวิต กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติ จึงได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2554 โดยเปิดให้คนทั่วไปที่มีอายุ 15-60 ปี ซึ่งไม่อยู่ในระบบกองทุนสวัสดิการอื่นๆ สะสมเงินร่วมกับภาครัฐนะครับเพื่อสร้างหลักประกันหลังเกษียณอายุ แต่ว่าแม้กฎหมายจะมีผลบังคับใช้มากว่า 1 ปีแล้วนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ติดตามได้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองเครือข่ายนักสื่อสารแรงงานครับ
เยาวชนเหล่านี้เลือกเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลในวันเด็กแห่งชาติ แทนการไปเที่ยวเล่นสนุกสนาน หรือเรียนรู้ในสถานที่ต่างๆ พวกเขาอยากให้รัฐบาลเร่งบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช.เพื่อเป็นของขวัญวันเด็ก กองทุนการออมแห่งชาติเป็นกฎหมายที่มีมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2554 มีเป้าหมายเพื่อสร้างสวัสดิการให้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่อยู่ในระบบกองทุนสวัสดิการอื่นๆ ให้มีหลักประกันรายได้หลังเกษียณอายุด้วยการเปิดให้สะสมเงินร่วมกับภาครัฐตั้งแต่อายุ 15-60 ปี แต่ทุกวันนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ
มีพรบนี้มาตั้งแต่ปี 2554 ปัจจุบันปี 2556 แล้วผ่านมา 1 ปียังไม่ประกาศใช้พรบนี้เลยนะคะ
อยากให้รัฐสนับสนุนเรื่องการออมค่ะ แล้ว ให้ทำแบบในโรงเรียนอะไรค่ะ เพราะในโรงเรียนเราก็ส่งเสริมเรื่องการออมเขาก็ทำให้มีการออมจะออมสักเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ถ้าเราออมตั้งแต่อายุ 15 ถึง 60 นะคะเราก็จะมีเงินออมเยอะค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าเด็กๆเหล่านี้จะโตไปเป็นคนทำงานที่ไร้สวัสดิการเหมือนแรงงานนอกระบบราว 24 ล้านคนที่ประเทศไทยมีในปัจจุบันนี้หรือไม่ อย่างไรก็ดีพวกเขาเห็นว่าการออมตั้งแต่วันนี้จะช่วยสร้างความมั่นคงให้ชีวิตในอนาคต กฎหมายการออมแห่งชาติที่เปิดโอกาสให้เยาวชนอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปสามารถออมเงินโดยที่รัฐสมทบสนับสนุนด้วยนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้นะคะ จากที่หนูเห็นนะคะ หนูคิดว่า หนูยังเห็นเขายังคงนั่งทำงานอยู่เลยค่ะ หนูคิดว่าเงินเพียง500 บาทยังไม่เพียงพอค่ะ แล้วหนูคิดว่าท่านนายกควรที่จะ กดไลค์พรบการกองทุนการออมได้แล้วนะคะ เพราะว่าหนูรอมาตั้งแต่อายุ 17 ปี ตอนนี้จะ 19 ปีแล้วอะค่ะ
การออมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีทุนเพื่อที่จะได้ใช้ในอนาคตต่อไปครับเพราะว่าอย่างอนาคตต่อไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรบ้างเงินตัวนี้แหละครับที่เป็นเงินออมที่จะทำให้อนาคตเราสามารถดำเนินต่อไปได้และอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพกว่าในปัจจุบันนี้ครับ
นี่คือเสียงจากเด็กๆที่บอกว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติทันที เพื่อให้ก้าวแรกของความมั่นคงในชีวิตเริ่มต้นกันตั้งแต่วัยเด็ก นักข่าวพลเมือง เครือข่ายนักสื่อสารแรงงาน รายงาน